สวัสดีค่ะ FC Madam Bu มากินข้าวนำกันจ้ะ ตำบักหุ่งจ้ะ แล้วก็แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ มาเด้อจ้ะเด้อ กินข้าวนำกัน แซ่บๆ นำกันจ้ะ มามา แซ่บ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แกงหน่อไม้ฮ้อน แซ่บแซ่บ มามาจ้ะ มากินข้าว แซ่บ แกงหน่อไม้ฮ้อน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ใส่กับปูดอง ปูดองมาจ้ำ แม่นแนวมันน่ะ เข้ากันขนาด เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เนี่ยของแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ ข้าวเที่ยง แกงใส่กระเบือ เห็ดจ้ะ เห็ดที่เฮาไปเก็บมา เห็ดเผิ้งหวาน ดอกน้อยๆ ตุ่มๆ ดอกใหญ่ๆ ก็อบไปแต่ซุปจ้ะ ดอกใหญ่ๆ เฒ่าๆ อะ บ่ถิ่มเด้ อบไปแต่ซุป ยามหน้าหนาวเฮาบ่มีเฮาก็ได้กิน ก็ได้เก็บแต่หน้าซัมเมอร์จ้ะ หน้าร้อน หน้าหนาวมาแล้วก็ คือจั่งพี่น้องเห็นนั่นแหละ ถ้าสโนว์มันลงแล้วมันเย็นอิหยังก็บ่ขึ้นดอกจ้ะ หากินแต่ของในช็อปละบัดนี้ เป็นหยังคนไทยเฮาที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศ จะมักไปหาเก็บนั่นเก็บนี่หน้าซัมเมอร์มาแช่ฟรีซไว้น่ะจ้ะ มันมีเงินมันก็บ่มีขายเด้อจ้ะ มันบ่มีขายให้กิน เฮาต้องไปหา แต่มื้อได้ไปหามาขายในช็อปเด้ คนบ้านเฮาก็มักกินเห็ดกินปลากินปู ปลาซาบะก็ไปตกเอา ตกฟรี มีท่าเรือ เดี๋ยวคราวหน้า ปีหน้า ฟ้าใหม่พุ้นละ มันเข้าเดี๋ยวสิพาไปตก ปีนี้ไปบ่ทันจ้ะ มันมาแค่อาทิตย์เดียวมันก็ไปแล้ว ซาบะ มันเป็นฤดูกาลของมัน ซาบะนี่ ปลาวาฬมันสิไล่เข้าฝั่งอะ ปลาวาฬมันไล่กิน มาเป็นฝูงเลย เข้าฝั่ง คนก็ไปตกเอา โอ้ บ่ต้องใส่เหยื่อหยังยาก ก็เหยื่อปลอม ซิดเอา ซิดเอา เดี๋ยวคราวหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง มาดามปูมักไปจ้ะ มักไปเก็บเห็ด ตกปลา ไปหาปู หาหอย หอยแมงภู่ก็หลายอยู่นี่ เด้ เฮาหากินได้ก็มักไปจ้ะ เพราะสมัยอยู่เมืองไทยก็มักไปหาปูหาปลากับพ่อ เพราะมาดามเป็นลูกคนน้อย เวลาพ่อไปหาปลาพ่อก็จะไปนำ เพราะว่ามีคนเลี้ยง แม่บ่อยู่บ้าน เป็นลูกหล้าจ้ะ เอื้อยอ้ายไปโรงเรียนหมด เจ้าของบ้านเข้าโรงเรียนห่างเขาหลาย ลูกหลงแหม พ่อก็เอาไปนำ ย่านี่คนกาฬสินธุ์เนาะจ้ะเนาะ บ้านอยู่แถวเขื่อนลำปาว ก็บ่ไกลดอกจ้ะ แถวบ้านมันเป็นลำน้ำปาว พ่อก็สิไปตึกแห หาใส่เบ็ด ยามโคน ยามโคน เอากุ้งฝอยอะ มาเด้อจ้าเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เดี๋ยวมาดามสิกินต่อเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้า เอฟซี ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ